เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาที พีคหนุ่มวัยยี่สิบสี่มาพักโรงแรมเก่าๆ เพราะอยากหนีปัญหา เลยมาหาที่เงียบๆพักใจ แต่เจ้าของโรงแรมกลับให้กุญแจห้อง สามศูนย์สี่ มา พร้อมพูดเบาๆว่า คืนนี้อย่าเปิดประตูถ้าได้ยินเสียงเคาะ พีคคิดว่าคงเล่นตลกเลยรับกุญแจไป ห้อง สามศูนย์สี่ เป็นห้องเก่าๆมืดๆอับๆไฟกระพริบ กำแพงมีรอยคราบแดงๆเหมือนเลือดซึม แต่พีคก็ไม่แคร์ อาบน้ำแล้วนอนดูมือถือจนเผลอหลับ เวลาตีสามสี่นาที เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อก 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 พีคลุกขึ้นมาด้วยความง่วง มองไปที่ประตู มันมีเงาคนยืนอยู่ เชี่ยใครวะตอนนี้ ก๊อก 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 เสียงแรงขึ้นจนพีคเดินไปดูช่องตาแมว พบว่าไม่มีใคร แต่พอกลับหลังมา เจอผู้หญิงผมยาวแหว่งแหว่งหน้าขาดครึ่ง ยืนยิ้มอยู่ปลายเตียง มาอยู่ด้วยกันสิ พีคตะโกนลั่นวิ่งเปิดประตูหนี แต่ทันทีที่เปิดประตูออกไป เขากลับเจอแต่ห้อง สามศูนย์สี่ อีก และที่เตียงก็มีพีคอีกคน นอนอยู่ มึงเป็นใครวะ พีครีบหยิบมีดที่เจอข้างๆโต๊ะ แทงใส่ร่างนั้น เลือดพุ่งกระจายเต็มห้อง เสียงผู้หญิงกรีดร้องดังระงม ทุกอย่างเงียบลง พีคยืนหอบเหนื่อยในห้องที่มีเลือดนอง แล้วเสียงนาฬิกาก็ดัง เวลาตีสามสี่นาที ก๊อก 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 อีกแล้ว พีคตกใจสุดขีด พอเปิดประตูไป ก็ยังเจอห้อง สามศูนย์สี่ ซ้อนกันเป็นชั้นๆ วนไม่รู้จบ เจอผู้หญิงคนนั้นอีก เธอพูดว่า แกต้องอยู่ที่นี่ เพราะคนที่แทงกันเมื่อคืนคือแก ภาพตัดไปที่กระจก เห็น พีคกำลังแทงตัวเองไม่หยุด หัวเราะบ้าคลั่งในห้อง สามศูนย์สี่ ฮ่าฮ่าฮ่ากูออกไม่ได้ ทุกคืนพีคจะตื่นมาตอนตีสามสี่นาที แล้ววนซ้ำเหตุการณ์แบบเดิมทุกคืน แทงตัวเอง เจอผี เปิดประตู แล้วกลับมาที่เดิม ไม่มีทางออก เพราะเขาตายอยู่ใน สามศูนย์สี่ ตั้งแต่คืนแรกแล้ว ยังไม่จบลงแค่นี้